กออากา
ขออาขา
ขออาขา
คออาคา
คออาคา
ยออายา
ยออายา
ตออาตา
ตออาตา
ชออาชา
ชออาชา
ทออาทา
ทออาทา
ตออาตา
ตออาตา
ทออาทา
ทออาทา
นออานา
นออานา
บออาบา
ปออาปา
ผออาผา
ผออาฝา
ผออาผา
ผออาผา
ฝออาฝา
ผออาฝา
อย่าหัวเราะ
เอาไหม
อ่ะต่อเร็ว
ต่อเร็วเร็วเร็วอยากไม่หัวเราะแล้วอะไรครับ
มอมออามา
มออามา
ยออายา
ยออายา
ลออาลา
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 ลา
วออาวา
วออาวา
ถออาถา
สออาสา
หออาหา
หออาหา